วันทา อภิวาท
กราบดีๆลูก
หลวงพ่อครับ นมัสการครับ
ตั้งใจเรียนนะครับ ไป เอาเสื้อนักเรียนไปไหน ป๊อปอาย ไป เนี่ยแขนเสื้อเห็นปะ อ่ะไป เสื้อใส่กางเกงด้วยข้างหลังลูก อ่ะใช่ เสื้อใส่กางเกงให้ดี ไป ไปเข้าแถวลูกไป ประถมเราไม่มีตังค์นะ เพราะเรากินอาหารกลางวันฟรี ขนมฟรี ข้าวฟรี ฟรีทุกอย่าง ส้มหน้าโรงครัวจะเอาไปกินก็ อาชิ ขาเขิมมีแต่แผลเห็นไหมน่ะ ไป การ์ตูน โอ้โห กระโปรงคักเลยลูก ซักมั่ง วันนี้กลางวันไม่มีเลี้ยงนะ เก็บกระดาษด้วยบอส หวีผมมั่ง น้ำหวาน โห ผมเรา เสื้อใส่กางเกงเรียบร้อยลูก ใส่ลงไปอีก เรานักเรียนนี่นักเลง นุ่งเกงหลุดตูดไปได้ ไม่เอา ไม่เรียบร้อย เสื้อใส่กางเกงก่อน แล้วไม่ให้อ่ะ เออ แล้วเสื้อเลอะอะไรมาเนี่ย
ยัง
ยังนะ แล้วเสื้อที่ซื้อใหม่อ่ะ ว่าไม่ไปปักอ่ะ